ผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองหงสานะครับ แล้วก็วันนี้ จะโชว์เมนู คั่วผักกูดแบบชาวหงสาเขาทำนะครับ ใส่อะไรบ้างครับทีนี้ เอาออกก่อนเนาะ ใส่พริก แล้วก็หอมแดงลงไป อย่างเจ้า ตำ พริก เกลือหัวหอมตำลงไป
อีมันเอาเทียมมัน รีบไปเจาะเทียมมาเลย
หืม
เทียม แต่จะคั่วนี่เอาหน่อย
ข้างล่างมีเป็ดด้วยครับ <laughs> เป็ดอยู่ข้างล่างคอยกิน
สั่งผักเทียม
เทียม กูปะไปโอ้โหเทียม
บุดิกภาษา
สวัสดี
เอาละครับเริ่ม
มันก็
บรรยากาศดีจริงๆครับฟังเพลงไปด้วย
นั่งตั้ง ห่อน
แมวนอนอยู่ตรงนั้นเนี่ย แมวหลับ
น้ำห่อน
ผงชูรสไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ที่ไหนมา
ฮะพอแล้ว
เป็นหัวไม่เชียว
แล้วก็วันนี้ครับ กินกาแฟไปด้วยครับ เห็นไหม วันนี้ MrHotsia เอากาแฟเขาช่องมาด้วย ผสมน้ำ ร้อนกิน หอมๆนะครับ ใส่น้ำตาลทรายไหม
มันได้ใส่
ใส่ไม่ใส่ ใส่อยู่บ่น้ำตาลทราย
ใส่ เซอร์ป่ะ สิเว้ยใส่ตุ้ย คุณจะตกโอดู
มันยังไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ แบบง่ายๆครับ ครัวของชาวหงสาก็จะเป็นรสชาติอย่างนี้แล้วก็ หลังคาไม่มีเปิดโล่งกลางวันก็แดดส่องลงมานะครับ เป็นนอกจานล้างจานล้างอะไรครับทำด้วยไม้ ยกพื้นสูงประมาณนิดหน่อยให้เป็ดเดินผ่านได้ครับ เวลาเป็ดหิวจะได้ลงมาข้างล่างเราก็ให้อาหารเป็ดกิน
มันก็ลูกอุ่น
นี่
นั่นก็ลูกอุ่น
ก็ แค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้วครับ คั่วผักกูดผมรอไม่รอจนจบแล้วกันฮะ
ให้กูพูดเลย